ทฤษฎีเมินเฉย 1. เลือกจะไม่เล่นเกม การเมินเฉยไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการรู้ทันว่าเกมบางเกมถูกสร้างมาเพื่อดึงอารมณ์เราออกจากจุดที่ควรอยู่ เมื่อเราไม่เล่น เกมนั้นก็จบลงทันทีโดยไม่ต้องมีผู้แพ้ผู้ชนะ 2. ไม่ตอบคือคำตอบ บางคำพูดไม่ได้ต้องการเหตุผล แต่ต้องการปฏิกิริยา การนิ่งจึงกลายเป็นคำตอบที่ทรงพลังที่สุด เพราะมันไม่ให้อีกฝ่ายได้สิ่งที่เขาต้องการ 3. เก็บพลังไว้กับเรื่องสำคัญ พลังชีวิตมีจำกัด ถ้าใช้ไปกับเรื่องไร้ค่า เราจะเหนื่อยโดยไม่รู้ตัว การเมินเฉยคือการเลือกใช้พลังกับงาน ความฝัน และคนที่สำคัญจริงๆ 4. นิ่งคืออำนาจ คนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้คือคนที่ควบคุมสถานการณ์ได้ เพราะอารมณ์คือสิ่งแรกที่คนอื่นพยายามแย่งไปจากเรา 5. รู้สึกได้แต่ไม่ปล่อยใจ การเมินเฉยไม่ได้แปลว่าไม่เจ็บ แต่คือการรู้ว่าควรหยุดความรู้สึกไว้ตรงไหน เพื่อไม่ให้มันลุกลามทำร้ายใจเราเอง 6. โตแล้วไม่ต้องอธิบายทุกเรื่อง เมื่อโตขึ้นเราจะเข้าใจว่าคนที่เข้าใจไม่ต้องอธิบาย และคนที่ไม่เข้าใจต่อให้อธิบายก็ไม่ฟัง การเมินเฉยจึงช่วยประหยัดเวลาและศักดิ์ศรี 7. เคารพตัวเองก่อน การไม่ตอบโต้ในเรื่องไร้สาระ คือการยืนยันคุณค่าของตัวเองอย่างเงียบๆว่า เราไม่จำเป็นต้องลดระดับลงไปทุกครั้ง 8. ไม่ร่วมวงดราม่า บางสถานการณ์ไม่ได้ต้องการความจริง แต่อยากได้ความวุ่นวาย การเดินออกมาเงียบๆคือการไม่เติมเชื้อไฟให้ปัญหาบานปลาย 9. เห็นคนชัดขึ้น เมื่อเราไม่ตอบสนอง คนที่หวังผลประโยชน์จากอารมณ์เราจะเผยตัวตนทันที และทำให้เราเห็นชัดว่าใครควรอยู่และใครควรถอยห่าง 10. ความสงบต้องเลือก ชีวิตไม่ได้สงบเพราะไม่มีปัญหา แต่สงบเพราะเราเลือกไม่ให้ทุกปัญหาเข้ามาอยู่ในใจพร้อมกัน 11. บริหารใจให้เป็น การเมินเฉยคือการบริหารใจแบบผู้ใหญ่ รู้ว่าเรื่องไหนควรเก็บ เรื่องไหนควรวางเพื่อไม่ให้ใจทำงานหนักเกินไป 12. ความเงียบสอนบทเรียน บางครั้งการไม่พูดกลับทำให้อีกฝ่ายได้ยินเสียงของตัวเองชัดขึ้น และบทเรียนนั้นทรงพลังยิ่งกว่าคำเตือนใดๆ 13. ไม่แพ้แต่ไม่เสีย การเมินเฉยอาจไม่ได้ทำให้เราชนะในสายตาคนอื่น แต่ทำให้เราไม่เสียพลัง ไม่เสียเวลาและไม่เสียความสุข 14. ไม่หิวการยอมรับ เมื่อไม่ต้องการคำปรบมือจากทุกคน เราจะกล้านิ่งและเลือกความสงบมากกว่าการเอาชนะทางคำพูด 15 วางขอบเขตอย่างสุภาพ การไม่ให้พื้นที่คือการตั้งขอบเขตที่ชัดเจน โดยไม่ต้องใช้น้ำเสียงแข็งหรือคำพูดรุนแรง 16 โฟกัสชีวิตตัวเอง ยิ่งเมินเฉยเรื่องคนอื่นได้มากเท่าไหร่ ชีวิตเราจะมีเวลาพัฒนา เติบโตและเข้าใกล้เป้าหมายได้มากขึ้นเท่านั้น 17 ใจแข็งแรงจริงถึงนิ่งได้ การเมินเฉยต้องใช้ความมั่นคงภายใน ไม่ใช่ทุกคนจะทำได้ แต่คนที่ทำได้มักจะไม่ถูกอารมณ์ใครควบคุม 18 เลือกความสุขระยะยาว สุดท้ายแล้วการเมินเฉยคือการเลือกความสุขของตัวเอง เลือกความเบาใจแทนการแบกเรื่องที่ไม่จำเป็น